สบายดีพี่น้อง กับสบายดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมสองต้นกล้านาแซง วันนี้ก็ เป็นมื้อสุดท้ายเนาะ
นี่นอน
เป็นมื้อสุดท้ายของการ ค้นเขามัดเขาเกี่ยวเขา <laughs> เป็นมื้อสุดท้ายของ
สบายดีพี่น้อง
บาสสบายดีอยู่ไกลก็ดอก
ว่าต้นกล้าอยู่ไก่เนาะอยู่ไก่ตัว
เป็นมื้อสุดท้ายของการ ค้นเขา
แล้วแล้วบัดนี้
แล้วมันเสร็จภารกิจ
แห้ง
ปีหน้าเราสิพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย
เจ้าน้ำพ้นไข่แตกเลย
ปีหน้าจะไปพ้อกันใหม่เด้อเกี่ยวเขานะสำหรับเกี่ยวเขาปีนี้เนี่ยหมดแล้วบ่ต้นกล้ามีหน้าทุ่งเดียวนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
รถไฟ
เบิดคักบัดนี้ได้กองเขาใหญ่เลย <laughs> หมดทงก็มีข้าวกองเดียวแหละได้เบิดทงก็ได้บ่หลายดอก <laughs> กองเขาบักใหญ่หนึ่งจักสิ กองเขาหรือกองเพื่องเด้อพี่น้องเด้อ แนวกองเขาบ่ต้นกล้านะ สูงเพียงปลายไม้เลย <laughs> น้ำพ้นค้นถาจังหน่อยไปค้น กองเขาใหญ่ แต่กองเขาสูง จะได้จักสอบ มีแต่เพื่อง มีแต่เพื่องโดยมีแต่เขา ใหญ่แต่กองเขาซื่อ หมากเขาก็บ่ดกบ่บ่หนา หมากเขาก็บ่หลายดอกอุ้ยยังออกอีก นี่เลี้ยงออกเสียงนอกพุ่นมันจะบ่เบิดนะ อืม
หนักหัว
เออเลี้ยงนั่นแล้ว ยันบ่หมด พะแยงหมดเท่านี้พี่น้องเอ้ย พะแยงหมดเท่านี้ เบิดแล้ว เลี้ยงคักยันบ่หมดสุดพะแยงนะ คนค้นเขา คนค้นเขา
คนคนเขาเขาก็ซวงไข่ได้นี่
ห้องก็ลุกแต่ไข่
เขาก็ลุกไปเขาน้ำเกลือ
เมื่อวานนี่เธอไข่ที่เจ้า
มันตากแดด ตอนนี้ยังทันเจ้าครับ
เพิ่น เมื่อวานเพิ่นขายเจอ
ไข่แห้ง
ไข่อัน นอนขนมเกลืออยู่เที่ยง ไปลงค้นเขาเมื่อวาน จนขนมเกลือแล้วจังลง เพิ่นเกลือตุกหนึ่ง
ตัวอมลงบ่
เพิ่นเกลือตุกหนึ่งเลย ไข้ขึ้น คนเขาบดมือบดคืนนี่
ตัวนี้ก็เศร้าบ่ทั้งสัก
บดมือแล้วก็
ใคร
ครึ่งคืน จนเก้าโมงสิบโมงจังยาคนเขา เก้าโมงสิบโมงสิบโมงแลงนะ คนแต่เช้าจนสิบโมงแลงจะเบิ่ง บ่ได้พัก ลายอีหลีได้ขาวนะก็ หน้าน่ะบ่ลายใช่มั้ย
เฟือง
เพื่องลาย
เฟืองลาย
มีแต่เพื่องเขาบ่ลายเพราะว่าเขาหน้าว่านแล้วมันทีเพื่องก็ลายบัดนี้ เพื่องลายบัดนี้ลายมัดอีกให้หนึ่งทะเลมัดพุ่น โอ้ยคนก็นั่นหมด คันเขาหน้าดำมันก็สิเพื่องบ่ลายดอก นี่เขาหน้าวาน มีแต่เพื่อง ส่วนบรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ย ยามค่ำๆบ่ายสาม รอถาอัน
เราถารถปั่นเขา
รอถารถรถปั้นเขา รถสีขาว เขายังบ่ทันมา เขายังไปปั้นทางอื่น ต้องได้ถาก่อน ที่ได้จักสอบว่า ได้บ่สี่สิบสอบ
ซื้อกระสอบมาไว้แล้วบักลาย
<laughs> พี่น้อง ได้บ่สี่สิบสอบ ซื้อกระสอบกาหมดแดงมาไว้แล้วห้าสิบห้าสอบ ซื้อกระสอบมาไว้ห้าสิบห้าสอบ จักเขาสิได้จักสอบ จักสิได้เขาจักสอบ
สอบละแปดบาท
สอบจักบาทเกาะ
สอบแปดบาท
สอบละแปดบาท
สี่ร้อยสี่สิบบาทรวมเบิด
ฮะ
รวมเบิดสี่ร้อยสี่สิบบาท
ปาดแต่ซื้อกระสอบก็ สี่ร้อยสี่สิบแล้ว
ได้ได้แต่เพื่อง
อืม รูป ปีนี้นะรูป
มีแต่บางอย่างยก กินลงได้ไหม
เรื่องหมาเขาอืม เรื่องหมาเขาวะ ดีหมาเขา นี่หมาเขา นี่ เบิ้งนะ นะ หมาเขากับบัวลายซะ มีแต่เพื่อง
มีแต่หญ้ายุบ
มีแต่หมักยายุบ ยายุบเต็มอยู่
น้ำปักมือ
ให้ยุทธายยายุบลาย มีแต่น้ำ น้ำยาน้ำยายุบให้สุดท้าย นี่เนี่ยเขาให้สุดท้ายเต็มรถ
เก็บ
จะมีแต่หญ้า มีแต่น้ำ น้ำลายจะ
เฮ็ดสิเป็น พ่อจ๋าบางงายุบ โอ้ย
อือ โอ้ยปากกาอยู่ปากมือ โอ้น้ำปากมือ นี่ คนลงมาเรื่อยๆ อุ้ยอันแยงขาดฮะนี่ มาทางนี้
สิเฮ็ดอะไรตัวนี้
มันฮุบลงนี่แล้ว
อ้า โอ้ย เอาสายมากวดลงเลย บ่ไหวเด้อ น้ำปักมือ
ฮุบมาถึงมาถึง
น้ำปักมือ
ถึงมากูจัง เขาสุดท้ายมีแต่เพื่อ กู ให้สุดท้ายเขาบริมัด ประมาณเศร้ามัดนี่แหละบริมัด
เออ เอาอีกแล้วน้ำปักมือแล้ว
ขมัดประมาณเศร้ามัดนี่แหละ โอ้ยสิมันมอดแบบนี้ สิมากมอ
น้ำ น้ำร้ายกระปุก พันเจ็บเลย
ในผ่านทรมานเลย เป็นน้ำ เอาเอาเดี๋ยวปักมือ อุ้ย น้ำน้ำโอ้ มีแต่น้ำโอ้ย
เอาแบบมาปล่อยใส่
เด็กบุกินดอกน้ำบุกิน ใบ
ใบมันบอกมันคือว่าเก็บไป
มีกันชน
มันลิ้นน้ำบอก เก็บเด้ ขี่รถไถอ้อมไปร้องของเขาแล้วเขา <laughs> จะลอง ดีใจได้อันดีใจอัน
จะได้กองเขาง่าย
ดีใจได้แล้วเขาโอ๊ย ดีใจเกี่ยวเขาแล้ว พวกปั้นเขาก็อยากให้
ปั้นกรอกเขาได้ น้องมันยังยกขึ้น ปะอันนี้
โตดมันปั้นเขา
เฮ้ยแล้วก็บูมอะไรเนี่ย
เนี่ยทุ่งมือเลย
ปุ๊บลงเลย ว่าต้นกล้าไปลงคลิปสองมือนะพี่น้องเอ้ย มือที่สามแล้วนี่ แม่นบ่ พอต้นกล้าไปลงคลิปผู้ ข่าวทั้งทั้งทุ่งแล้วเบิดบัดนี้ แปลนอึดเติด บ่ต้นกล้าไปลงคลิปเพราะว่า มีเวลา ค้นข่าวนะ จนบ่ได้พักผ่อนพาวนะ โอ้ย จนไข่บ่ต้นกล้าเธอกินไข่ น้ำพ่นน่ะไข่ในเมื่อวานเขาน้ำเกลือ บ่ต้นกล้าคืออยากไข่นี่แหละเป็นคืออยากไข่นี่มันร้อนหนาวๆอยู่ ครึ่งไว้อยู่อย่าพาไข่เด้อคิดไว้ว่า อย่าพาไข่ว่ะ ยันบ่แล้ว ยันบ่มีคนเฮ็ด บ่ต้นขากล้าไข่นี่ก็เบิดแล้วแหละบัดนี้ ไผสิเฮ็ดบัดนี้ ปลามีแต่เฟือง เซ็ดเซ็ด เฮ็ด
ถุงมือคอย
เฮ็ดถุงมือบ่ได้ย่างพู้น มันเฮ็ดถุงมือแล้วมันลักถุงมือ มันขาบถุงมือแล่น น่านบักน้อยๆ บักหยังว่าชื่อมัน มาไผวะ
มาบ่ดอก
บักบักหยังวะ บักน้อยๆ
กินน้ำเย็นบ่
มันลักถุงมือมันสิลักเอาถุงมือไปเลย
เอา นี่ ออกไปแล้ว
กิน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 น่ะเธอหิวน้ำ หิวน้ำ นะเธอหิวน้ำ ท้องกินแน่ ท้องกินอีก เออ โอ้หิวน้ำ
น้ำเย็น
น้ำเย็นอีกซะด้วย บ่ว่าหิวข้าวนำพร้อม
อืม เอาเขี่ยอีกได้
มันหมดแล้ว เขี่ยกินอีก
หลั่นใบล้านเอาใบ
ถอยมาด้วย แซ่บโอ้ยเธอแซ่บน้ำเย็น
เคลียร์แวบๆ
โอ้หิวน้ำ โอ้ หอยกินได้กินดีแท้วะคือกินหลายแท้วะ
การฮอด
อากาศร้อนเอง โอ้ยมีแฮงกินน้ำเย็นเธอสิว่าแล้ว พูน เบิ่งจ้ะ
กินน้ำแข็งอีก
โอ้กินน้ำแข็งอีก โอ้ยเอาเป็นก้อนให้ด้วยโอ้ยข้าวน้ำแข็งไปแล้ว เอาลงเป็นก้อนใหญ่กว่าหันด้วย
เอาหมดเอาเลย
นี่เฮ็ด
เนี่ยเสีย
เฮ็ดคือคาบน้ำแข็ง โอ้ คาบมาแล้วคาบแล้วคาบน้ำแข็งแล้ว พูน
อ้าวอย่าคบเด้
มาปะคุยมาบ่ดอลืม <laughs> มาพันหน่อยคือหน่อยแต่ว่าเนาะพันหน่อย มันทันใหญ่บ่ เรือพันชำนิวจ้ะ
พันใหญ่
พันใหญ่บ่ คือหน่อยแต่ พูนบ่ทันจักกับเขาซะ เอาทันจักกันใส่พูนโดดใช่แล้ว
อย่าขึ้นกองเขา
เอาขึ้นกองขาวดูฮะ
ขึ้นกองเขาดู
<laughs> ลงมาแล้วเมื่อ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 พระเจ้าผมเมื่อเร็ว เมื่อคำแล้วมันคำแล้วเมื่อเมื่อ
อืม
เมื่อ
ฮอต
เบิ่งสิเราเอิ้นมัน พูดบ่ทันจักกันแฉะมึงดูผม เอาทันจักเดิน โอ้บ่ทันจักกันแฉะตัวบ่ทันจักกับเฮาซะอู้นี่ กล้องคือเป็นแนวนี้ ไอ้น้องไอ้น้องไม่รู้จักกันเลย เมื่อแล้วบัดนี้ เมื่อเร็ว ไปแล้วไปแล้วพูนเมื่อแล้วไปแล้วไปแล้ว สุดท้ายท้ายสุดก็ขอจบที่กองเขาใหญ่เด้อพี่น้องเด้อกองเขาใหญ่หรือว่ากองเฟืองใหญ่ บ่ต้นกล้าสิได้ขอจกสอบไปลุ้นไปชมกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้เนาะ พบกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์รับชมสองต้นกล้านาแซงเด้อพี่น้อง สบายดี